สวัสดีครับ จ่าต่ายสายลุยนะครับ วันนี้เราจะพามาชมนะครับ บอนไซมะพร้าวทองคำนะครับ เขาเรียกว่าบอนไซมะพร้าวก้านส้มนะครับแต่ผมอะมองว่ามันเป็นก้านสีทองครับ ชื่อมันจะได้เป็นสิริมงคลนะครับ เพราะสีมันทองสวยนะครับ ส้มสวยเลยนะครับ มาดูครับเราจะมาดูทีละต้นนะครับ มาดูฝั่งซ้ายก่อนนะครับ ทรงมดนะครับ ดูรากครับทองครับราก ดูต้น ดูก้านสีนะครับสีส้มนะครับสีส้มสวยนะครับ ดูใบครับ ใบสวยเลยนะครับก้านสีทองนะครับ นี่ครับทรงมดนะครับต้นแรกนะครับ อันนี้ทรงรากคลุมกะลานะครับ จะเหมือนมีแก้วอยู่นี้แล้วก็บริวารคุมไว้นะครับปกปิดไว้นะครับ ทรงรากคลุมกะลานะครับ ใบสวยครับ ทองนะครับ นี่ครับทรงมดครับดูรากครับ สวยงามจัดนะครับต้นนี้ ดูรากครับ การครับสีทองนะครับ ใบสวยครับชุดนี้ ครับ ทรงมดครับทรงมด สวยนะครับ ต่อไปไฮไลท์ก็อยู่ที่ เจ้าปะการังทองคำนี่แหละครับ ดูใบครับ ก้านสีทองสวยมาก ที่เรียกว่าปะการังทองคำเพราะว่า เนี่ยคือปะการังนะครับเป็นปะการังปะการังที่ตายแล้วนะครับ แล้วเราเอารากอะ จับรากจัดให้มาอยู่ในปะการังครับเขาจะแทงชอนชัยไป นะครับ นี่รากกำลังขึ้นมาแต่ผมก็จะให้จัดไป นะครับ แทงไปตามรูตามอะไร เลยเรียกว่าเจ้าปะการังนะครับ บอนไซมะพร้าวทองคำเนี่ยชื่อมันก็เป็นสิริมงคลอยู่แล้วคำว่าทองคำเนี่ย และสีต้นมะพร้าวเนี่ย ก็เป็นสีทอง ส้มอลามสวยเลยนะครับเป็นสิริมงคลนะครับ มีประดับไว้ตามบ้านและร้านค้าห้างร้านทั่วไปนะครับ เขาเรียกว่าเป็นไม้มงคลนะครับเหมาะอย่างยิ่งนะครับเหมาะอย่างยิ่งนะครับไม้มงคลนะครับเหมาะอย่างยิ่ง ที่จะเราเอาไว้เสริมบารมีเรานะครับ โงเห้งนะครับคนจีนก็ชอบคนไทยผมก็ชอบนะครับ นี่ครับ สีทองอลามสวยเลยนะครับ สี่ยอดกุมารครับชุดนี้ บอนไซมะพร้าวทองคำนะครับ ทองสวยเลยนะครับ ก้านทอง ทอง ใบเขียวสวยเลยนะครับ รากเลิกนะครับสวยสีทองนะครับ สนใจนะครับสนใจ สนใจติดต่อเข้ามาได้นะครับ ที่ Facebook นะครับ Facebook ชื่อว่าจ่าต่ายสายลุยเลยนะครับ Facebook ชื่อว่าจ่าต่ายสายลุยเลยนะครับ หรือทางเพจนะครับทางเพจ ชื่อเพจว่าบอนไซมะพร้าวทองคำจ่าต่ายสายลุยนะครับ เพจว่าบอนไซมะพร้าวทองคำจ่าต่ายสายลุยนะครับ หรือติดต่อมาที่เบอร์นะครับศูนย์ แปด หก เก้า หก หนึ่ง เจ็ด แปด ห้า หนึ่งนะครับ ศูนย์ แปด หก เก้า หก หนึ่ง เจ็ด แปด ห้า หนึ่งนะครับ โทรเข้ามาได้เลยนะครับย้ำอีกทีนะครับ Facebook นะครับจ่าต่ายสายลุยนะครับ Facebook นะครับจ่าต่ายสายลุยนะครับ ชื่อเพจนะครับบอนไซมะพร้าวทองคำนะครับ จ่าต่ายสายลุยนะครับบอนไซนะครับบอนไซมะพร้าวทองคำนะครับชื่อเพจ หรือโทรมาที่เบอร์โทรนะครับที่ผมบอกไปนะครับศูนย์ แปด หก เก้า หก หนึ่ง เจ็ด แปด ห้า หนึ่งนะครับศูนย์ แปด หก เก้า หก หนึ่ง เจ็ด แปด ห้า หนึ่งนะครับ ให้ชมอีกรอบนะครับความสวยงามนะครับ นี่ครับสีทองอลามสวยนะครับบอนไซมะพร้าวทองคำ ชุดนี้นะครับก้านส้ม แต่ผมมองว่าเป็นสีทองนะครับ สวยงามครับสวยงาม ฝากติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ